เกี่ยวข้องกับช่วงของเดือนรอมฎอนที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
พี่น้องถามอย่างนี้นะอาจารย์ว่า ผู้ที่จำเป็นต้องถือศีลอดมีใครบ้าง คนที่ เขาเจตนาทิ้งโดยไม่มีเหตุผลทางศาสนาเนี่ย ผลจะเป็นอย่างไรบ้างจากการที่เขาได้ละทิ้งการถือศีลอดไป
ครับ ครับอย่างแรกเลยพี่น้องผู้มีเกียรติครับก็ถือว่าเป็นการทวนความจำกันแล้วกัน
ครับ
เพราะว่า กลัวว่า เดี๋ยวรอมฎอนมาถึงแล้วเนี่ยบางคนยังนึกว่าตัวเองไม่วาญิบ ก็เลยไม่ถือศีลอด
อืม
เห็นว่าเอ้ยฉันยังอยู่ในไม่อยู่ในเงื่อนไขวาญิบหรือเปล่า ก็เลย แล้วที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นการทบทวน ความรู้
อืม
เพราะว่าเวลารอมฎอนมาทีนึงเนี่ย บางทีประเด็นที่เราคิดว่าง่ายๆที่เราเคยได้ฟังได้บรรยายกันมาเมื่อรอมฎอนที่แล้ว พอมาถึงรอมฎอนนี้เนี่ยบางที มันมีมันมีประเด็นยังไงมันมีคำตอบอย่างไร
ลืม ครับ
ก็ถือว่า เป็นการย้ำกัน
อืม
เป็นการเตือนกันอย่างคำถามเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะซับซ้อนอะไร แต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ ที่บอกว่า คนที่จำเป็นต้องถือศีลอด แน่นอนที่สุดครับ การถือศีลอดนั้นถือว่า เป็นการปฏิบัติหนึ่งใน รุกนอิสลาม
ครับ
หนึ่งในรุกนอิสลาม วะตะซูมะ รอมฎอนการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ทีนี้เมื่อมันเป็น หลักการของศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่าทิ้ง โดยปฏิเสธ ว่าไม่วาญิบ
อืม
อันนี้กาเฟรเลย
กาเฟเลย
ทิ้งโดยปฏิเสธว่าไม่ถือการถือศีลอดไม่วาญิบ
ครับ
กาเฟร แต่ถ้าไม่ปฏิเสธ เชื่อมั่นอีหม่านว่า ว่าการถือศีลอดนั้นเป็นฟัรดู
อืม
แต่ว่า เกียจคร้าน เพิกเฉย
อืม
ละเลย ถือว่าคนคนนี้ ทำสิ่งที่เป็น กะบีเราะห์มินัลกะบาอิร
อืม
ทำในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่
ครับ
เพราะการเจตนาทิ้งสิ่งที่เป็นฟัรดูเจตนาทิ้งสิ่งที่เป็นวาญิบถือเป็นกะบาอิร ถือเป็นการกระทำบาปใหญ่ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องเตาบะห์
อืม
ต้องเข้าสู่กระบวนการ ขอลุกโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ
จากความผิดที่ ที่ตัวเองได้ได้เคยกระทำไว้ส่วนว่าเตาบะห์แล้วจะต้องชดใช้ในช่วงวันที่ ที่ขาดไป บางคนอ่ะสี่สิบ ห้าสิบเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่ารอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ถือศีลอดเลย
อืม
เตาบะห์อย่างเดียวพอไหม ต้องกลับไปกอฎอใช่ไหมอันนี้ปราชญ์มีมุมมองที่ต่างกัน
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปสู่อีกประเด็นหนึ่ง
อืม
แต่แน่นอนที่สุดสิ่งที่บอกถึงสถานะเพราะคำถามบอกว่าบุคคลที่เจตนาทิ้งโดยไม่มีเหตุทางศาสนา
อืม
ไม่มีเหตุทางศาสนา คือถ้าไม่ถือศีลอดเพราะมีเหตุทางศาสนานี่อันนี้ไม่มีความผิดฮะ อันนี้มีความผิด
ครับ
ส่วนทิ้งโดยไม่มีเหตุทางศาสนา ก็อยู่สองสภาพ หนึ่ง ถือว่าเป็นกาเฟร
อืม
กรณีที่ผู้ทิ้งทิ้งโดยปฏิเสธว่าไม่เป็นฟัรดู ปฏิเสธว่าถือศีลอดไม่ใช่ฟัรดู
อืม
ไม่ใช่วาญิบไม่จำเป็นสำหรับฉัน ปฏิเสธ ปฏิเสธฮุกกลมวาญิบ ปฏิเสธฮุกกลมวาญิบ
ครับ
อันนี้เป็นกาเฟร แต่ถ้าไม่ได้ปฏิเสธเชื่อมั่นอีมานว่าเป็นฟัรดู แต่ว่าตัวเองมันอ่อนแอเอง
อืม
ตัวเองอ่อนแอเองอันนี้ถือว่าทำบาปใหญ่ จะต้องตอบ้าตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้แล้วใครล่ะ ที่อยู่ในสถานะที่วาญิบต้องถือศีลอดข้อที่หนึ่ง อายะกูนามุสลิมัน เขาคนนั้นจะต้องเป็นมุสลิม
อืม
จะต้องเป็นมุสลิม สองอายะกูนา มุกัลลัฟัน จะต้องเป็นมุกัลลัฟ คำว่ามุกัลลัฟคือ อัลบาลิกอัลอากิล บรรลุศาสนภาวะบรรลุนิติภาวะ ซึ่งแน่นอนบรรลุนิติภาวะก็มีเครื่องหมาย ถ้านับอายุก็ประมาณสิบห้าปี
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องหมายทางสรีระ ก็จะ เข้าสู่วัย วัยหนุ่มสาว
ครับ
มีเครื่องหมายทางร่างกายที่บอก หรือเรื่องของการฝัน ที่บ่งบอกว่าเข้าสู่
วัยเบญจเพสเอ้ยไม่ใช่
วัย วัยวัยในบรรลุนิติภาวะแล้ว
บรรลุนิติภาวะ อืม
มีบาลิกแล้วก็อากิล
อืม
อากิลแปลว่าสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะดี บางคนอายุถึงแต่
สติไม่ได้
สติปัญญาไม่ได้
อืมใช่
อันนี้ก็ ไม่เข้าเงื่อนไข
ไม่เข้าข่าย
ฉะนั้นมุกัลลัฟในนี้คือบาลิกุนอากิลุนอายุได้ ระดับสติปัญญาได้
อืม
หะดีษนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
รุฟิอัลกอลัมอันซาลาซะ ปากกาถูกยกจากเหตุสามประการ อานิลมัจญูนฮัตตายะกิล คนบ้าคนมัจญูน
อืม
จนกว่าเขาจะ มีสติสัมปชัญญะเหมือนเดิมคือหายจากการบ้า อานิสซอบีฮัตตายะฮตะลิม เด็ก จน จนกว่าเขาจะฝัน
อืม
ยะตาลิมก็เข้าสู่วัย นี่คือหนึ่งเครื่องหมาย อานินนาอิมฮัตตา ยัสตัยกิซอ คนหลับ จนกว่าจะตื่น
อืม
แปลว่า คนที่อยู่ในเงื่อนไขที่ ที่ ที่เป็นตักลีฟ เงื่อนไขที่อายุได้สติปัญญาได้เนี่ย จำเป็นที่อะไร จำเป็นที่เขาจะต้อง
ถือศีลอด
ถือศีลอด
อืม
ข้อที่สองละ ส่วนกรณีของเด็ก อันนี้พูดเลยไปนิดนึง เพราะว่าปีนี้เนี่ย เด็กๆก็น่าจะมีโอกาสถือศีลอด
ครับ
กับพ่อแม่ ถ้ายังไม่อากินบาลิก อยากจะแนะนำว่าพี่น้องอย่าใช้วิธีการบังคับ แต่ให้ใช้วิธีการส่งเสริม
อืม
เพราะว่า ในเมื่อศาสนาเนี่ยยังไม่บังคับ ให้เด็กเหล่านั้นต้องถือศีลอด แล้วเราไปบังคับเนี่ยแน่นอน การที่ศาสนากำหนดกฎเกณฑ์เรื่องอายุเรื่องความพร้อมไว้ แปลว่ามันมีฮิกมะห์ซ่อนอยู่ มีฮิกมะห์ที่สำคัญซ่อนอยู่
อืม
เมื่อเด็กอยู่ในวัยที่ยังไม่ถึง หน้าที่เราคือจะต้องส่งเสริมสร้างแรงจูงใจให้เด็กเหล่านั้นเนี่ย ได้มีส่วนร่วมในการถือศีลอดแต่จะต้องไม่ใช้หลักเกณฑ์ในการลงโทษหรือบังคับจนทำให้เขารู้สึกว่า เป็นความยากลำบาก
อืม
อันนี้สำคัญมาก ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นเด็กที่ยังไม่ไม่อาเกนบะเล็กแน่นอนที่สุดครับการถือศีลอดของเขาได้ผลบุญไหมได้ผลนะ ได้ผลบุญนะครับแต่สถานะมันยังไม่เป็นวาญิบ และเมื่อไม่เป็นวาญิบเนี่ยแปลว่าการที่เขาไม่ถือศีลอด เมื่อเขายังไม่อยู่ในวัยที่พร้อมเนี่ยก็ไม่มีบาป
อืม
ก็ในเมื่ออัลลอฮ์ยังไม่เอาความผิดเนี่ยคนที่เป็นพ่อแม่ก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
คือ คืออย่า อย่าไปตั้งเงื่อนไข จนเป็นความยากลำบากสำหรับเด็กที่ยังไม่ถึงวัย
อืม
บางคนเขาถือศีลอดเด็กบางคนถือศีลอดไปได้ครึ่งวันเนี่ยไม่ไหวแล้ว วันนี้ขอแค่นี้ก่อนได้ไหมเพราะยังเล็กอยู่เนี่ยอย่าไปฝืนเขา
อืม
แต่ถ้าท่านจะมีวิธีการในการที่จะ กระตุ้นให้ลูกของท่านหลานของท่านอดทนต่อไปจนละศีลอดได้นี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่จะต้องไม่ต้อง
ถ้าเกิดผม
ถ้าไม่ ถ้าไม่ครบวันละโดนตีนะ
ดูเป็นความยากลำบาก
คือมันจะทำให้เด็กมันเป็นความทรงจำที่ไม่ดี
มีภาพจำอืม
พอเป็นภาพจำที่ไม่ดีเนี่ยกลายเป็นยาขมเลยตัวนี้
อืม
เพราะตัวเองเคย เคยรับได้รับสิ่งที่เป็นภาพจำที่มันไม่ดีมา แต่ใช้วิธีการใช้กุศโลบาย
ครับ
ใช้การส่งเสริมใช้กำลังใจ ใช้เอ่ออะไรล่ะเอ่อการให้ให้กำลังใจ หรือแม้กระทั่งบางบางกรณีเนี่ยถ้าทำได้มีรางวัล คือเราไม่ได้เอารางวัลมาล่อแต่เป็นกำลังใจสำหรับเด็กในกรณีที่เขาจะฝึกตัวเองเพราะว่าเขายังไม่พร้อม
อืมอืมใช่
กรณีอย่างนี้ ประการที่สาม คนที่จะถือศีลอดได้นะอายะกูนะกอดิรัน เขาจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถ
อืม
เป็นมุสลิมแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้ว แต่ถ้ายังไม่มีความสามารถ ไม่ต้อง
เจ็บป่วย
อ่า คำว่ามีความสามารถในที่นี้คือหนึ่งไม่ได้ป่วยไข้
อืม
เขาไม่ได้ป่วยไม่ได้อยู่ในสภาพที่ชราภาพจนไม่สามารถถือศีลอดได้
อืม
เข้าใจนะ แปลว่าเขามีความสามารถฉะนั้นคนที่ป่วย กรณีที่ป่วยเนี่ยอย่าฝืน
อืม
ถ้าป่วยเล็กน้อยแล้วไม่ส่งผลต่อร่างกายในแง่ของการถือศีลอดแปลว่าไม่เป็นอันตราย ถ้าหากจะถือศีลอดอันนี้ก็ไม่เป็นไรเลือกเอา
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันส่งผล ในการ ถือศีลอดแล้วส่งผลเสียต่อร่างกาย อาการไข้ทรุดลง หรือ มันบางครั้งทำให้เกิดอันตรายไปเลยทีเดียว การถือศีลอดไม่เป็นความดีนะ
อืม
การถือศีลอดไม่เป็นความดี นะครับหรือ คนที่อายุมากแล้ว อายุมากแล้วแต่ว่า กลัวว่าจะมีความผิด ก็เลยอยากจะถือศีลอด ถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ย ไปถือศีลอดแล้วเป็นอันตรายเนี่ยไม่ได้ เพราะกุรอานบอกกับเราชัดเจนวะอินกุนตุมมารฎอเอาอาลาซาฟรินฟะอิดดะตุมินอายามินอุคร
อืม
ป่วยหรือเดินทางก็ไปถือศีลอดวันอื่น
ครับ
ซึ่งแน่นอนที่สุด กรณีของคนที่ไม่มีความสามารถเนี่ยก็อยู่ในหมวดของคนที่ไม่มีความสามารถก็ไม่ต้อง ใช่ไหมล่ะ
อืม
นั่นแปลว่า ข้อที่สามแล้วว่ากอดิรมีความสามารถ ปีนี้ก็ขอดุอานะให้เราทุกคนมีความสามารถในการถือศีลอดนะครับ
ครับ
สี่คืออายะกุนะมุกีมัน จะต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คนเดินทาง
ไม่รู้เดินทาง
มุกีมเนี่ยแปลว่าไม่เดินทาง มันแปลว่าอะไรครับแปลว่าสำหรับคนที่เป็นมุซาฟิรนั้น ไม่วาญิบสำหรับเขาในการถือศีลอด แต่ถ้าหากเขา จะถือศีลอด แล้วการถือศีลอดไม่เป็นความยากลำบากและไม่เป็นอันตรายต่อเขา การถือศีลอดนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตโดยหลักการและก็ได้พักผลด้วย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันส่งผลเสีย
ครับ
ซึ่งเราได้เคยอธิบายละเอียดไปแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ได้ ข้อที่ห้า อัลคูลู มินัลมะวานิ แปลว่า มันปราศจากสิ่งที่เป็นสภาวะต้องห้าม ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็น่าจะชี้ไปที่ผู้หญิงเช่นการมีเฮดการมีนิฟาส อยู่ในสภาวะที่ ไม่อนุญาตให้ถือศีลอด ถ้าอยู่ใน หกข้อนี้ อยู่ในห้าข้อนี้ แปลว่าคนคนนั้น วาญิบที่เขาจะต้องถือศีลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มาตรวจคุณสมบัติของเราสิ ว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิมไหม อาเกนอาเกนบะเล็กไหม
ครับ
มีความสามารถไหม เดินทางไหม หรือเป็นคน มุกีมหรือเป็นมุซาฟิร
อืม
ปราศจากสิ่งที่เป็น ข้อห้าม ในการถือศีลอดไหม เฉพาะผู้หญิงก็คือกรณีที่มีเฮดหรือมีนิฟาส
ครับ
ถ้า เราอยู่ในคุณสมบัติที่กล่าวมาข้างต้น แปลว่าเราไม่มีอุซรไม่มีอุปสรรคอันใดที่จะ ไม่ถือศีลอด แล้วถ้าเจตนาจะไม่ถือทั้งๆ ทที่มีคุณสมบัติครบตามที่กล่าว
อืม
อยู่สองสถานะที่พวกข้างต้น อยู่สองสถานะ ถ้าไม่ถือศีลอดเพราะปฏิเสธความการเป็นฟัรดู อันนี้มุรตัดเลย
อืมเป็นกุฟร
กูฟรเลยแต่ถ้าไม่ถือศีลอดด้วยเหตุแห่งการเพิกเฉยละเลยขี้เกียจต่อบ้าตัวเพราะท่านได้ทำสิ่งที่เป็นบาปใหญ่
อืม
อันนี้ก็สรุปคร่าวๆ
ครับ